สำบายดีพี่น้องป้องปายเอ้ยอ้ายชายหญิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายพี่น้องทางโซนยุโรปและก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็ยังอยู่ที่บอนสีเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ร้านบอนสีนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะ อันตะดุยพาพี่น้องมาเบิ่งบอนสี อันนี้เพิ่นมีชื่อว่า ผีเสื้อสมุทร <laughs> ว่าสันเถอะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าโอ้โหสวยงามมากพี่น้องเอ้ยผีเสื้อสมุทรสวยงามมาก นะ สุดยอดฟอร์มก่อใหญ่ๆสวยๆนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเปรียบเทียบความสวยงามกับชื่ออุ้ยคนละอย่างกันเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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  ดูนะครับดูกระดูกดูก้านใบนะดูกระดูกเขาเนาะกระดูกเขาสีชมพู อุ้ยกัดขาวเนาะพี่น้องเขียวแซมข้างๆ เขียวรอบใบ กัดขาว แนมมาแล้วโอ้ยสะดุดตาเพราะฟอร์มเพิ่นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ฟอร์มใหญ่ต้นใหญ่เนาะพี่น้องเนาะพร้อมราคาที่น่าสนใจเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ราคาของเขานั้นก็ไม่แพงปานใดนะฮะ อยู่ที่ พันหนึ่งพันต้นๆประมาณนี้พี่น้องเอ้ย พันต้นๆนี่แหละมีแพงปานเลอว่าซั่นเถอะเบิ่งๆกำลังกำลังแกะใบว่าซั่นเถอะ กำลัง คลี่ใบออกมานะ คือความงามของผีเสื้อสมุทรนะเบิ่งเบิ่งฟอร์มต้นเขาพี่น้อง อุ้ยสุดยอดนี่นี่เห็นบ่พี่น้องราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะเบาๆนะพี่น้อง ราคาเบาๆกับความงามที่ แตกต่าง หรือว่าตรงกันข้ามกับชื่อของเขานะฮะ <laughs> ชื่อของเขานั้นผีเสื้อสมุทรเอาละพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาภาควรเนาะแต่ด้วยขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงสำนี้เด้อครับเด้อขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเนาะขอบคุณครับผม